สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้ เฮงเฮงรวยรวยๆครับ วันนี้พบกับพระปิดตารุ่นแรกครับ กับนะปถมังครับ หลวงปู่จันลีนะครับ อายุ หนึ่งร้อยสาม ปีสำนักสงฆ์ป่าศรีคูณเมือง จังหวัดนครพนมปี สองห้าหกสอง ครับ โอ้โห รุ่นนี้ก็มีมากมายหลากหลายเนื้อนะครับ โอ้โห องค์นี้โอ้โหดูครับสวยคลาสสิกเลยกับปิดตา นะปถมัง โอ้โห มาดูครับ แต่องค์นี้พิเศษตรงไหนไหมครับ พิเศษตรงนี้ <laughs> โอ้โห ดูครับ อุดก้น อุดก้นเขาบอกว่านอะไรว่านร้อยปลาอะไรสักอย่างครับ ดูครับ อุดก้น อุดก้นอย่างสวยเลยนะ โอ้โห นี่ แล้วก็ต่อโค้ดอย่างนี้นะครับ นี่ต่อโค้ดเป็นโค้ดเลเซอร์นะ แล้วก็มีโค้ดด้านบนนะครับ รุ่นนี้ก็มีมากมายหลากหลายเนื้อเนาะ โอ้โห องค์นี้เนื้ออะไรเนี่ย โอ้โห สวยคลาสสิกดีนะครับเนี่ย ใคร โอ้โห คาบเบ้ายังอยู่เลย เป็นไงล่ะ โอ้โห ใครชอบคาบเบ้าเก่าๆนะครับ กับปิดตานะปถมังหลวงปู่จันลีนะ โอ้โห เป็นอีกหนึ่ง พระปิดตาสวยงามพุทธศิลป์ดีเลยนะครับ ใครสนใจบูชาก็ทักเฟซเอ็มสายบุญได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ